พอสีนี้บ้าง อุ้ยสีนี้สวยจริงๆไหม เออไม่มีงานรายงานที่ต้องทำไหม
มี
ส่งวันไหนนะ
ประมาณสองสามอาทิตย์หน้า
แล้วเราจะทำกันเลยไหม
ทำเลยไหม
ทำเลยก็ไปนัดบ้านใครดี
บ้านเขาก็ได้ใกล้
ได้นะเราได้หมดอ่ะโอเคงั้นเราก็ได้ อุ้ยนะถึงเวลาเรียนแล้วไปกันเลยไหม
ๆไปกัน
โอเค
มามามาเข้าในบ้านก่อน
เริ่มจากตรงไหน
เริ่มจากตรงนี้ดีไหม
ได้นะโอเคไหม
โอเค
ได้
เอายัง
ทำว่าอะไรดี เราทำเรื่องอะไรนะ
สระเอไหม
เราทำเรื่องอะไรนะ
เอ้ยเพื่อนเดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ
ได้
ได้เลย
ตรงนี้ก็ดี ต้องจำไปนานจัง แต่เราไปตามนะ
โอเคโอเค
แม่เห็นซองเงินค่าไฟที่พ่อวางไว้บนโต๊ะปะ
แม่ไม่เห็นนะพ่อเอาไปจ่ายแล้วหรือเปล่า
ยังยังไม่ได้จ่ายเลย
เอางั้นเดี๋ยวไปถามลูกให้ก็ได้
โอเค
อย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้ แพทลูกเห็นเงินค่าไฟที่พ่อวางไว้บนโต๊ะไหมจะเอาไปจ่ายค่าไฟ
หนูเห็นอยู่แต่หนูไม่ได้ยุ่งค่ะ
อ๋อแล้วช่วงสองสามวันมาเนี้ยมีใครมาบ้านไหม
มีเพื่อนสองคนขนมปังกับส้ม
อ๋องั้นเดี๋ยวแม่ลองไปคุยกับพ่อแล้วก็หาใหม่ก่อนละกันตั้งใจเรียนนะ
ๆโอเคค่ะ วันนั้นที่มาทำงานบ้านเราเห็นซองเงินที่วางอยู่บนโต๊ะไหม
เราไม่เห็นอะ
ไม่เห็นเหมือนกัน
โอเคไม่เป็นไร
แพทคือวันนั้นน่ะที่เราไปบ้านแพทใช่ไหมเราเหมือนเห็นส้มๆอ่ะ หยิบซองเงินนั้นไป
จริงเหรอ
ใช่
เดี๋ยวเราลองไปคุยกับส้มๆเอง
ได้
ส้มๆได้หยิบเงินเราไปหรือเปล่า
เงินอะไร
ที่วางอยู่หน้าห้องน้ำ
มันไม่ได้เอาไป
แต่วันนั้นที่เราเดินตามส้มๆไปเราเห็นส้มๆหยิบซองเงินนั้นนะ
แต่เราขอโทษนะที่เราหยิบเงินไปอ่ะ
ทำไมส้มๆทำแบบนี้
เราไม่ทันคิดอ่ะเราขอโทษนะ
คราวนี้เราจะไม่เอาเรื่องเธอนะส้มๆ ทีหลังอย่าทำแบบนี้อีก
แต่พวกเราคงเป็นเพื่อนกับส้มๆไปแล้วแหละเราไม่ไว้ใจส้มๆแล้วอะ
วันนี้กินข้าวกับอะไรดี
พ่อแม่หนูรู้แล้วนะว่าใครขโมยเงินไป
ใครอ่ะ
ไข่
ส้มๆที่มาทำงานที่บ้าน เรา
เพื่อนลูกอะนะ
คนที่ตัวเล็กๆป่ะ
ใช่ ใช่
อ๋อ
เพื่อนสนิทที่มาบ้านเราบ่อยๆอะนะลูก
ใช่
ทำไมทำอย่างนั้นล่ะ
คนที่มัดผมยาว
อ๋อแล้วเขาว่าไงเขาเอาเงินคืนไหมอะ
เขาบอกใช้เงินหมดแล้ว
โอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ถือว่าให้อภัยกัน
อืม จบจบกันไปก็ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกันแล้ว
โอเค
ไปงั้นเราไปหาข้าวกินข้างนอกดีกว่าเนาะวันนี้ไปไป
ไม่เป็นไรนะลูก